คราวนี้ค่ะ พอมาพูดถึงเรื่อง sound like a native speaker วิธีที่เราจะออกเสียงได้อย่างถูกต้องเนี่ย เราจำเป็นเรียนรู้เรื่อง sound of alphabets นะคะ เราต้องเรียนเสียงของแต่ละพยัญชนะ บางคนบอกคืออะไรคะครูท่อง A B C ให้ชัดใช่ไหมแอดแอดไม่ใช่นะ มันก็จะตีวนกลับมาเรื่องของ phonics อีกแล้วนะคะ the study of sound ซึ่งหลายคนที่มีพื้นฐาน phonics มาแล้วครูไม่ห่วงเลยนะ แต่สำหรับ new member ของเรานะคะ หรือว่านักเรียนใหม่วันนี้ครูโบก็จะทวนเรื่องเสียงของแต่ละพยัญชนะให้เด็กๆ ทวนแบบรวดเร็วนะคะ แต่ถ้าใครอยากลงลึกลงรายละเอียด ก็ต้องย้อนไปเรียนในคอร์สที่แล้วแล้วกันเนาะสำหรับเสียงในภาษาอังกฤษนะคะ มีทั้งหมด 44 เสียงที่เป็นเสียงมาตรฐานเนาะแต่ว่าระบบหลักสูตร Jolly Phonics ครูเอามาให้ 42 เสียงนะคะ ก็ถ้าดูตามชาร์ตในแบบเรียนหนังสือของลูกนะ แล้วก็ดูจากชาร์ตของครูนะคะ ก็จะเห็นชาร์ตแบบนี้เนาะไล่ไปทีละกลุ่มเสียงนะคะเดี๋ยวเรามาทบทวนกันเลยดีกว่าว่าแต่ละเสียงลูกออกได้หรือไม่ ถ้าออกได้แล้วให้ติ๊กที่แบบฝึกหัดของตัวเองนะ ถ้าเสียงไหนยังไม่ได้ก็ให้ติ๊กกากบาท แล้วก็ฝึกดูวิดีโอเนี้ยซ้ำๆฝึกไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้นะคะ เพราะว่าการที่เราจะพูดได้เนี่ยเราต้องออกหน่วยเสียงย่อยหรือระดับโฟนีมให้ชัดสุดๆไปเลย พร้อมแล้วไปฝึกกันค่ะ A T E P N K E H R M D G O A L B A J O I E O Z W N V U U Y X X เสียง X ยากนิดนึงนะ มันคือ 2 เสียงรวมกันน่ะ X X เสียง K กับ S มาอยู่ด้วยกันนะคะ โอ้โห น้ำลายกระเด็นเลยทีเดียว อีกรอบค่ะ CH เนาะ นะคะ ถ้าใครได้เรียน phonics นะ สนุกมาก ๆ เลยอะอยากให้ไปเรียนกัน ถ้าคุณยังไม่ได้ไปเรียนนะ อยากให้ย้อนกลับไปเรียนมาก ๆ เพราะว่าเราจำเป็นเพลงก็เลยจำง่ายนะคะ SH ค่ะ TH ค่ะมี 2 เสียง อันนี้แบบสั่นนะคะ ทุกคนจับที่คอไว้ค่ะ จะเกิดการสั่นแล้วก็จั๊กจี้ที่ลิ้นเนาะเวลาที่เราแลบลิ้นออกมานะคะ และ TH แบบไม่สั่น ต่อมาค่ะ เสียงขว Q เนี่ย เวลาเราเขียนสะกดนะคะ หรือเวลาเราท่องตัวอักษรมันจะเป็น Q R S ก็คือมี Q ตัวเดียวใช่ไหม แต่เสียงของมันแล้วก็การสะกดเวลาเขียนในคำศัพท์อ่ะ มันจะต้องมี U ประกบอยู่เสมอนะคะ Q always stay with you all the time ครูท้าเลยให้เด็กๆไปเปิด dictionary ดูนะ Q อยู่กับ U ทุกคำในภาษาอังกฤษนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จำไปเลยค่ะว่า QU เสียง Q อ่านว่าขวขวไม่ใช่เขแบบ C กับ K เนาะขว ow OU sounds ow นะคะ oi U เอ R อันนี้ก็คือ 42 เสียงนะคะ เอ๊ะ แต่ในชาร์ตมัน 5 แถว แถวละ 8 เสียง 8 5 40 เสียง ไม่ใช่หรอครู มันเป็น 42 ได้ไง ที่มันเป็น 42 ก็นี่ไง นักเรียนจำได้ไหมว่ามันจะมีพยัญชนะบางตัวที่มี 2 เสียง หนึ่งในนั้นได้แก่อุอูนะคะ double O ค่ะ It can be short sound like u and it can be long sound like u นะคะอุอูนั่นก็คือเพิ่มมาอีกอย่างละ 1 เสียงใช่ไหม แล้วก็เสียง th นะคะ ก็เพิ่มมากลายเป็น 42 เสียงนั่นเอง ส่วนด้านหลังเป็นเสียงสระเสียงยาวระบบจอลลี่ ซึ่งเด็กที่อยากพูดอังกฤษคล่องครูแนะนำเลยนะ สระเสียงยาวต้องแม่นนะคะ มีเสียงอะไรบ้างไปค่ะ A E I O U E O I L again A E I O U E O I L พอเราได้เสียงสระพวกนี้แล้วเวลาเราผสมเป็นคำนะ มันก็จะออกชัดมากๆนะคะ ชัดจนแบบเจ้าของภาษาต้อง Wow, are you a native speaker? เขาจะถามเลยว่า เป็นเจ้าของภาษาหรือเปล่าเนี่ยทำไมออกชัดจังนะคะ คราวนี้ถ้าเด็กๆคนไหนบอกว่าครูหนูลองฟังตามครูแล้วหนูยังเก็บได้ไม่หมด ก็ต้องซ้อมจนกว่าจะมั่นใจว่าตัวเองรู้จักทุกเสียง แล้วก็ติ๊กมาในแบบเรียนนะคะ ทีนี้ครูมีเกมสนุกๆให้ ถ้าอยากมั่นใจว่าตัวเองชัวร์เรื่อง phonics หรือเปล่า เรามาเล่นเกมกันดีกว่าค่ะ เกมนี้มีชื่อว่า Let's Challenge Yourself in 2 minutes ครูโบจะให้เด็กๆออกเสียงทั้งชาร์ต phonics ภายใน 2 นาที Oh my gosh, are you going to hurt me นะครูโบทำร้ายหนูอะแน่นอนค่ะ เพราะว่าคนที่มีพื้นฐานในการออกเสียง phonics ก็จะออกเสียงภาษาอังกฤษได้เร็ว คนที่มีพื้นฐานในการออกเสียง phonics ก็จะมีความสามารถในการพูดภาษาอังกฤษได้เร็วแล้วก็ชัดมากๆ เนื่องจากว่าเขาใส่ใจทุกระดับหน่วยเสียงหรือ phonemes นั่นเอง เพราะฉะนั้นมาเล่นเกมนี้กันดูนะคะอ่ะทุกคน we gonna use a timer and then teacher is going to show you how to play this game. We gonna do it quickly and fast and clear, okay? ออกเสียงทั้งชาร์ตภายใน 2 นาที อ๋อ ไม่ใช่แค่ช้าข้างหน้า ข้างหลังด้วยนะ ครูโบโหดปะล่ะ Are you ready? Let's get started. One, two, three, go. At E P N K E H R M D G O A U B A T O I E R Z W N V U U Y X Ch The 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 H L O U R R A E I O U E R I L Finish โอ้โห ครูโบทำเสร็จแล้วนะคะ ภายใน 2 นาทีง่ายใช่ไหม ทำไมครูโบต้องฝึกหนูขนาดนี้โหดร้ายเหลือเกิน นี่ไง มันเป็นเรื่องของ fluency นะคะ หรือความคล่องแคล่วของการเปล่งเสียง ถ้าระดับ phonemes ยังไม่คล่องเลยอะแล้วเวลาออกเป็นคำล่ะ ไส้ไหลแน่ๆ จริงไหม เพราะฉะนั้นการบ้านในวิดีโอนี้นะคะ ลูกๆจะต้องออกทั้ง 42 เสียงด้านหน้า และ 9 สระเสียงยาวด้านหลังภายใน 2 นาที แล้วอัดคลิปวิดีโอโพสต์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลย อาจจะต้องใช้เวลาฝึกนานหน่อย แต่จริงๆครูโบเคยทำสถิติได้นะคะ ก็คือทั้งชาร์ตเนี้ยจริงๆ เคยเล่นกับลูกศิษย์เอาแค่ด้านเนี้ยด้านเดียวอะไม่ถึง 10 วิตอนนั้นก็คือแทบไม่ได้หายใจเลยทีเดียว ก็ลองฝึกกันดูนะคะ